สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคำสอนนอกเวลา ของแผนกคริสตศาสนธรรมสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการรณรงค์สวดสายประคำในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2021 ตามการร้องขอของพระสันตะปาปาฟรังซิส เพื่อ ยุติการระบาดของไข้หวัดโควิด -19 และพระองค์นั้นยังมีวัตถุประสงค์อื่นๆในแต่ละวัน พร้อมกับ ขอร้อง ให้สักการสถานของพระนางมารีซึ่งมีอยู่ทั่วโลก ทั้งที่พระศาสนาจักรยอมรับแล้ว แล้วก็ที่กำลังรอการประกาศนั้นให้ร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่จะสวดสายประคำตลอดทั้งเดือนนี้ด้วยนะครับ พี่น้องครับ เดือนพฤษภาคมนั้นปกติเราจะทำการละลึกถึง แม่พระแห่งฟาติมา โดยหัวใจสำคัญอยู่ที่การระลึกถึงแม่พระฟาติมาในวันที่ 13 พฤษภาคมของทุกปีนะครับ เพราะว่าในวันที่ 13 พฤษภาคมปี 1917 แม่พระได้มาประจักษ์ให้กับเด็ก 3 คน ที่หมู่บ้านฟาติมาประเทศโปรตุเกส นั่นก็คือลูชีอา ฟรังซิสโก แล้วก็ยาชินทานะครับ และช่วงสุดท้ายของการประจักษ์มาให้เด็กน้อยทั้ง 3 คนนี้ ในวันที่ 13 ตุลาคม แม่พระก็ได้บอกว่าเราคือพระมารดาแห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมของพระศาสนาจักรมาอย่างยาวนานที่เราจะสวดสายประคำเป็นพิเศษ ในเดือนพฤษภาคมนี้ และก็ในเดือนตุลาคมที่เราระลึกถึงแม่พระแห่งลูกประคำหรือว่าแม่พระเมืองลูร์ดอีกด้วยนะครับ พี่น้องครับสมณสภาเพื่อการประกาศข่าวดี ในยุคใหม่ก็ได้รับมอบหมายจากพระสันตะปาปาฟรังซิส ให้รณรงค์การสวดสายประคำ ตลอดทั้งเดือน พฤษภาคม เพื่อวอนขอพระนางมารีสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโควิด -19 นะครับ สำหรับผู้ที่สูญเสียบุคคลที่ตนเองรัก สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ สำหรับคนยากจน คนที่ไร้บ้าน คนที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจและก็ ผู้ล่วงลับทุกคนด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับสักการสถานของพระนางมารีทุกแห่งในโลก ก็ถูกเชื้อเชิญให้มีส่วนร่วม ในการภาวนา ในภาษาและในวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นด้วย ซึ่งสักการสถานของพระนางมารีนี้ก็ได้ถูกคัดเลือกมาทั้งหมด 30 สักการสถานนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวันที่พระศาสนาจักรนั้นก็ได้เชิญชวนให้สักการสถานที่กำลังรอคอยการประกาศจากพระศาสนาจักรได้ร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทั้งนี้ เพื่อการฟื้นฟู ทางด้านสังคม แล้วก็การงานและกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ก็จะได้ถูกเริ่มต้นขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วเราคริสตชนทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทุกมุมโลกนะครับก็ถูกเชื้อเชิญให้เข้ามาร่วมในการสวดสายประคำในครั้งนี้ด้วย ในชีวิตปัจจุบันของเราบนท้องถนน และก็ในโลกแห่งเทคโนโลยีด้วยนะครับ พี่น้องครับการสวดสายประคำในเดือนพฤษภาคมนี้ พระสันตะปาปาฟรังซิสก็จะทรงเริ่มสวดภาวนาเปิดณพระมหาวิหารนบุญเปโตรที่รัฐวาติกัน ในวันเสาร์ที่ 1 พฤษภาคมนะครับ ที่พระแท่นของนบุญลีโอ ต่อหน้าพระรูปของพระมารดานิจานุเคราะห์ ภายในวัดน้อยเกโกเรียน ซึ่งเป็นที่บรรจุพระธาตุของนบุญเกโกเรียนแห่งนาซีอันซุสด้วยนะครับ ซึ่งพระรูปพระมารดานิจานุเคราะห์นี้ก็ได้รับการ บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่นะครับในปี 2013 โอกาสปีแห่งความเชื่อนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรูปภาพรูปแรกหรือว่าเป็นศาสนภัณฑ์ชิ้นแรกนะครับที่มีการบูรณะในสมัยของพระสันตะปาปาฟรังซิสหลังจากที่พระองค์นั้นได้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นพระสันตะปาปานะครับ ดังนั้นก็ ด้านล่างของภาพนะครับก็จะมีรูปสลักนะครับหรือว่าคำที่เขาจารึกไว้เป็นชื่อของพระสันตะปาปาฟรังซิสแล้วก็คำที่มีความหมายถึงพระมารดาแห่งความช่วยเหลือหรือว่าพระมารดานิจานุเคราะห์ที่เราใช้ศัพท์คำนี้นั่นเองนะครับ พี่น้องครับในโอกาสนี้พระสันตะปาปานะครับก็จะทรงเสกหรือว่าอวยพรสายประคำจำนวนหนึ่ง ซึ่งสายประคำจำนวนนี้ก็จะถูกส่งไปยังสักการสถานของพระนางมารีทั่วทั้งโลกทั้ง 30 แห่งด้วยนะครับ และสำหรับพิธีปิดเดือนพฤษภาคม ก็จะจัดขึ้น ภายในรัฐวาติกัน ในอุทยานหรือว่าในสวนของพระสันตะปาปานั่นเองนะครับ และทั้งพิธีเปิดและทั้งพิธีปิดนั้นก็จะมีผู้บรรยายโดยใช้ภาษามือ ให้บริการสำหรับผู้ที่ มีความบกพร่องทางการได้ยินด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วสถานีโทรทัศน์ทางการของวาติกันนะครับก็จะถ่ายทอดสดการสวดภาวนาของแต่ละสถานนะครับก็ในเวลา 18 นาฬิกาของเวลาท้องถิ่นที่กรุงโรมซึ่งก็จะตรงกับเวลาในประเทศไทยนะครับเวลา 23 นาฬิกาหรือว่า 5 ทุ่มนั่นเองนะครับ พี่น้องครับสักการสถานต่างๆทั่วโลกนะครับที่ได้ถูกเชื้อเชิญให้มาสวดสายประคำนะครับก็เป็นสักการสถานที่สำคัญนะครับในวันที่ 1 ก็จะเป็นแม่พระแห่งวันชิงแฮม ที่ประเทศอังกฤษนะครับเป็นการสวดภาวนาเพื่อผู้ล่วงลับทุกท่านนะครับ ในวันที่ 2 ก็จะเป็น สักการสถานพระผู้ไถ่และพระแม่มารีในประเทศไนจีเรียนะครับ สวดเพื่อผู้ที่ไม่มีโอกาสที่จะอำลาคนรักที่ได้จากไปนั่นเองนะครับ ในวันที่3นะครับสักการสถานแม่พระแห่งเชสโตโฮวาประเทศโปแลนด์นะครับสวดเพื่อผู้ที่ติดเชื้อทุกคนในวันที่ 4 สักการสถานการแจ้งสารเรื่องพระวจนะทรงรับสภาพมนุษย์ ที่เมืองนาซาเรตประเทศอิสราเอล สวดเพื่อสตรีที่ตั้งครรภ์และทารกที่ไม่ได้เกิดมา วันที่ 5 สักการสถานแม่พระรูปประคำที่เกาหลีใต้ สวดเพื่อเด็กและวัยรุ่น วันที่ 6 สักการสถานแม่พระอาปาราชิดาประเทศบราซิล สวดเพื่อคนหนุ่มสาวทุกคน วันที่ 7 สักการสถานราชินีแห่งสันติสุขและผู้เดินทางที่ประเทศฟิลิปปินส์เพื่อทุกครอบครัว ในวันที่ 8 สักการสถานแม่พระแห่งลูจานประเทศอาร์เจนตินา สวดเพื่อบุคลากรด้านสื่อสารสังคม วันที่ 9 สักการสถานบ้านศักดิ์สิทธิ์แห่งโลเรโตประเทศอิตาลี สวดภาวนาเพื่อผู้สูงอายุทุกท่าน วันที่ 10 สักการสถานแม่พระแห่งน็อก ไอร์แลนด์สวดเพื่อผู้พิการทุกคน ในวันที่ 11 สักการสถานแม่พระแห่งคนยากจนที่ประเทศเบลเยียม สวดเพื่อคนยากจนคนไร้บ้านและผู้ที่กดดันจากปัญหาเศรษฐกิจต่างๆวันที่ 12 สักการสถานแม่พระแห่งแอฟริกา ประเทศอัลจีเรีย สวดภาวนาเพื่อผู้ที่โดดเดี่ยวและสิ้นหวัง ในวันที่ 13 สักการสถานแม่พระรูปประคำที่ฟาติมา เพื่อผู้ถูกจองจำทุกคน ในวันที่ 14 นะครับ สักการสถานแม่พระแห่งสุขภาพดี ที่ประเทศอินเดีย สวดภาวนาเพื่อนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยทางการแพทย์ วันที่ 15 สักการสถานราชินีแห่งสันติภาพ เมจูโกเรประเทศบอสเนีย สวดภาวนาเพื่อผู้อพยพ วันที่ 16 อาสนวิหารพระนางมารี ที่ออสเตรเลีย สวดภาวนาเพื่อผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงและการค้ามนุษย์ วันที่ 17 สักการสถานแม่พระปฏิสนธินิรมน กรุงวอชิงตันดีซี เพื่อผู้นำโลกและองค์กรสากลต่างๆ วันที่ 18 สักการสถานแม่พระเมืองลูร์ดที่ประเทศฝรั่งเศส สวดภาวนาเพื่อหมอและพยาบาลทุกคน วันที่ 19 สักการสถานบ้านแม่พระที่ตุรกี สวดเพื่อเภสัชกรและเวชบุคคล วันที่ 20 สักการสถานแม่พระแห่งความรักที่คิวบา สวดเพื่อนักสังคมสงเคราะห์ทุกคน วันที่ 21 สักการสถานแม่พระแห่งนางาซากิที่ประเทศญี่ปุ่น สวดเพื่ออาสาสมัครทุกท่าน วันที่ 22 สักการสถานแม่พระแห่งมอนเซรัต ประเทศสเปน สวดภาวนาเพื่ออาสาสมัครทุกคน วันที่ 23 สักการสถานแม่พระแห่งเคป ประเทศแคนาดา สวดภาวนาเพื่อนักกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมและการทหารนักดับเพลิงทุกท่าน วันที่ 24 สักการสถานที่ยังไม่ได้รับรองทุกแห่งในโลก สวดเพื่อผู้ที่ทำงานด้านสวัสดิการสังคม วันที่ 25 สักการสถานวิหารแห่งพรหมจารีที่เกาะมอนตา สวดเพื่อคุณครู นักเรียนและนักการศึกษาทุกท่าน วันที่ 26 สักการสถานแม่พระโกดาลูปที่ประเทศเม็กซิโก สวดภาวนาเพื่อผู้ใช้แรงงานและนักลงทุน วันที่ 27 สักการสถานมารดาพระเจ้าที่ยูเครน สวดภาวนาเพื่อผู้ที่ตกงานทุกคน วันที่ 28 สักการสถานแม่พระชวีดำ แห่งอันด็อกกิ้งที่ประเทศเยอรมัน สวดเพื่อพระสันตะปาปา บรรดาพระสังฆราช พระสงฆ์และสังฆานุกรทั่วโลก วันที่ 29 สักการสถานแม่พระแห่งเลบานอน เพื่อนักบวชชายและหญิง วันที่ 30 ที่พระวิหารแม่พระรูปคำแห่งปอมเปอี ประเทศอิตาลี สวดภาวนาเพื่อพระศาสนาจักรทั้งหมด และในวันที่ 31 นะครับ เป็นวันสุดท้ายของเดือน ก็จะมีการสวดภาวนาปิดเดือนพฤษภาคม หรือว่าเดือนแห่งการรณรงค์การสวดสายพระคำ ในอุทยานของวาติกัน เพื่อการระบาดของโควิด -19 จะได้ยุติ และการฟื้นฟูทางด้านสังคมและเศรษฐกิจก็จะได้เกิดขึ้นนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับนอกจากนี้แล้วนะครับสมณสภาเพื่อการประกาศข่าวดีในยุคใหม่ ซึ่งได้รับมอบหมายจากพระสันตะปาปาฟรังซิส ให้ทำการรณรงค์การสวดสายประคำในเดือนพฤษภาคมเพื่อยุติการระบาดของไข้หวัดโควิด -19 แล้วก็ตามวัตถุประสงค์ต่างๆ ก็ได้ให้คำแนะนำนะครับสำหรับการสวดสายประคำและการประกอบพิธีกรรมต่างๆนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่สักการสถานของพระนางมารีในที่ต่างๆเท่านั้นนะครับ ที่จะมีหน้าที่หรือว่าเป็นสถานที่ที่จะสวดสายประคำแต่ว่าวัดทุกแห่งในโลกในทุกๆครอบครัวในชีวิตส่วนตัวในที่ทำงานองค์กรหรือสมาคมต่างๆก็สามารถจัดให้มีการสวดสายประคำได้นะครับทั้งนี้นะครับเพื่อเสริมสร้างบรรยากาศในการภาวนานะครับแล้วก็ให้บรรดาสัตบุรุษแต่ละคนนั้นก็มีส่วนร่วม ข้อ 3 นะครับ เพื่อวอนขอตามวัตถุประสงค์แต่ละวันที่พระสันตะปาปากำหนด ข้อ 4 ก็ยังคงยึดหลัก ของในเรื่องของความอนามัย ตามประกาศของสาธารณสุขในแต่ละท้องที่ และข้อ 5 นะครับ หากผู้ใดที่ไม่สามารถมาร่วมสวดภาวนาที่สักการสถานได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยนะครับหรือว่าอาจจะติดงานหรือว่าติดธุระ ต่างๆนะครับก็ให้สวดภาวนาที่บ้านหรือว่าในครอบครัวได้นะครับ พี่น้องครับ สมณสภานี้ก็ได้แบ่งการสวดภาวนาออกเป็น 3 ช่วงด้วยกันนะครับหรือว่า 3 เวลาต่อวันนะครับ เวลาแรกก็คือตอนเช้าเลยนะครับหรือว่าการเริ่มต้นวันใหม่ หรือว่าการสวดครั้งแรกในแต่ละวัน ครั้งที่ 2 ก็คือการสวดสายประคำร่วมกัน และครั้งที่ 3 ก็คือ ก่อนสิ้นสุดวันหรือว่าก่อนจะนอนนั่นเองนะครับก็ให้มีการสวดภาวนาอีกครั้งหนึ่ง นะครับพูดง่ายๆก็คือสวดตอนเช้าสวดตอนกลางวันและก็สวดตอนเย็นนั่นเองนะครับ สวดตอนเช้านะครับ สมณสภาก็ให้คำแนะนำว่า เราก็ควรจะมีการจุดเทียนต่อหน้าพระรูปแม่พระ ที่สักการสถานหรือว่าทุกๆแห่งในโลกนะครับ มีการอ่านพระวรสารของนักบุญลูกาบทที่ 18 นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะกล่าวใน ตอนต่อไปนะครับ เมื่ออ่านพระวรสารแล้วนะครับก็นำพระวรสารเหล่านั้น นะครับมาไตร่ตรองแล้วก็รำพึงนะครับ แล้วก็สมณสภานะครับก็ยังได้ให้บทรำพึงมาเป็นตัวอย่างนะครับที่กล่าวถึง ช่วงเวลาแห่งการระบาดของไข้หวัดโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเรานั้นในหลายมิติ และนี่คือโอกาสที่เราจะเป็นประจักษ์พยานถึงความเชื่อของเรา เพิ่มพูนความหวังและทำกิจเมตตาสงเคราะห์ต่อผู้อื่น ทั้งกิจเมตตาฝ่ายกายแล้วก็กิจเมตตาฝ่ายวิญญาณนะครับ มีเครื่องหมายแห่งความเศร้าโศกหลายประการ ได้แก่การพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก โดยที่ไม่ได้อำลาและร่วมพิธีปลงศพ ครอบครัวและสังคมก็ได้รับผลกระทบ วิกฤตทางด้านเศรษฐกิจ การตกงาน ความวิตกเกี่ยวกับอนาคตของครอบครัว ประสบการณ์เหล่านี้ได้เกิดขึ้นมากับกลุ่มคริสตชนแรกเริ่ม ที่มีบางคนมีความทุกข์ยาก โดยที่คริสตชนคนอื่นๆ สวดภาวนาอย่างจริงจังให้กับพวกเขา ในเดือนพฤษภาคมนี้ ให้เราได้อยู่ต่อหน้าพระบิดาเจ้า และวอนขอในพระนามของพระศาสนาจักรทั้งหมด อาศัยคำเสนอวิงวอนของพระนางมารี เพื่อยุติเรื่องเลวร้ายต่างๆ ส่วนเทียนที่ได้จุดขึ้น จะได้เตือนจิตใจของเราแต่ละคนว่าเราถูกเรียกมาเพื่อการอธิษฐานภาวนาสำหรับการยุติของไข้หวัดโควิด -19 และตามวัตถุประสงค์อื่นๆ เราขอให้ท่านช่วยกันสวดภาวนาในสักการสถานและในที่ต่างๆ เชื้อเชิญคนในชาติ รวมถึงผู้ที่ไม่สามารถมาร่วมได้ให้ช่วยกันสวดภาวนา ในช่วงเวลาระหว่างวันที่บ้านที่ทำงานและวัดต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นการสวดบทพระชนนีพระเจ้านะครับ หรือว่าที่เราคุ้นเคยก็คือบทโอพระชนนี ตอนที่เราสวดหลังมิสาจบนั่นเองนะครับ พี่น้องครับทำไมสมณสภาจึงได้เลือกเอาพระวรสารของนบุญลูกาในบทที่ 18 มาให้เราอ่านในช่วงเดือนนี้ นบุญลูกาเป็นนายแพทย์หรือว่าเป็นหมอ เป็นคนที่มีใจอบอ้อมอารี หนังสือพระวรสารของนบุญลูกาก็จึงเป็นหนังสือแห่งความรักความเมตตา ที่แสดงให้เห็นพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นคนที่อบอ้อมอารี เป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณานั่นเองนะครับ โดยเฉพาะในบทที่ 18 นั้นมีเรื่องราวต่างๆ อยู่ 8 เรื่องนะครับที่น่าสนใจนะครับ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของผู้พิพากษาที่ไร้มโนธรรม และหญิงม่ายผู้รบเร้านะครับ เรื่องที่ 2 ก็เป็นเรื่องของการอธิษฐานภาวนาของชาวฟาริสีและคนเก็บภาษี ชาวฟาริสีที่ยกตัวเองสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าพระเป็นเจ้ากลับทรงพอพระทัยคำภาวนาของคนบาป หรือว่าคนเก็บภาษีที่มีจิตใจที่ถ่อมตัวเองลงนั่นเองนะครับ เรื่องที่ 3 นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เจ้าที่ทรงต้อนรับเด็กๆนะครับ เรื่องที่ 4 นั้นเป็นเรื่องของขุนนางหรือว่าเศรษฐีผู้มั่งมีกับอาณาจักรสวรรค์ที่เขาจะต้องละทิ้งทุกสิ่งแล้วก็ติดตามพระ แต่ว่าหัวใจของเขาก็ยังยึดติดอยู่กับทรัพย์สมบัติที่มี ก็ทำให้เขานั้นได้ปฏิเสธอาณาจักรสวรรค์ที่เข้ามาใกล้ถึงเขาแล้วนะครับ เรื่องที่ 5 เป็นเรื่องของอันตรายจากทรัพย์สมบัติ หรือคำอุปมาที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้เล่าเปรียบเทียบว่าอูฐจะรอดรูเข็มอย่างง่ายกว่าเศรษฐีที่จะเข้าในอาณาจักรสวรรค์นั่นเองครับ เรื่องที่ 6 นั้นเป็นเรื่องของรางวัลของการสละทุกสิ่ง ที่นักบุญเปโตรถามพระเยซูคริสต์เจ้าว่าข้าพเจ้าติดตามพระองค์แล้วจะได้อะไร พระเยซูคริสต์เจ้าก็ตอบว่าจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ และก็จะได้ชีวิตนิรันดรในโลกหน้า พร้อมกับการเบียดเบียนในโลกนี้ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ เรื่องที่ 7 นั้นเป็นการทำนายของพระเยซูคริสต์เจ้าถึงพระมหาทรมานของพระองค์ในครั้งที่ 3 นะครับ ส่วนเรื่องที่ 8 นั้นเป็นเรื่องของคนขอทานตาบอดที่เมืองเยริโคที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงรักษาให้หายนั่นเองครับ สังเกตว่าเรื่องราวทั้ง 8 เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความเมตตา ความสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน เป็นความสำนึกผิดและการกลับใจ หันมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นบ่อเกิดแห่งความรอดความรักและก็ความเมตตานั่นเองนะครับ พี่น้องครับการสวดภาวนา ในตอนที่ 2 ก็คือเรื่องของการสวดสายประคำ นะครับ สมณสภาก็ได้ให้คำแนะนำว่า ก่อนที่จะสวดสายประคำก็ให้จุดเทียนต่อหน้าพระรูปแม่พระด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็อ่านวัตถุประสงค์ของพระสันตะปาปาหรือว่านำมาลำพึงแล้วก็ไต่ตองมากยิ่งขึ้น พร้อมกับพิจารณาถึงสถานการณ์การระบาดของไข้หวัดโควิด -19 ในแต่ละท้องถิ่น หรือว่าในแต่ละท้องที่ ต่างๆ ทั่วโลกนะครับ และหลังจากนั้นนะครับสมณสภาก็ได้กำหนดถ้อยคำนะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะสวดคำอื่นที่คล้ายคลึงกันนะครับ พี่น้องที่รักในความสัมพันธ์ของพระบิดาเจ้า และแบบอย่างของ บรรดาคริสตชนในยุคแรกเริ่ม สำหรับช่วงเวลาแห่งความยุ่งยากต่างๆ เหล่านี้ ให้เรายกจิตใจของเราขึ้นหาพระเจ้า อาศัยคำเสนอวิงวอนของพระนางมารี ด้วยคำภาวนาอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อยุติการแพร่ระบาดของไข้หวัดโควิด -19 แล้วก็ให้เอ่ยชื่อสักการสถานวัดหรือสถานที่ต่างๆนะครับ พร้อมกับ พูดถึงวัตถุประสงค์ของการสวดสายพระคำประจำวันที่พระสันตะปาปากำหนด หลังจากนั้นนะครับก็สวดต่อไปว่า ขอให้เทียนเหล่านี้ ส่องแสงสว่างและเปลี่ยนช่วงเวลาแห่งความมืดมิดไปสู่ความสว่าง และบัดนี้เราขอเชิญชวนทุกคนที่อยู่ณที่นี้ และที่กำลังออนไลน์ได้ร่วมใจกันสวดสายประคำ หลังจากนั้นก็เป็นการสวดสายประคำนะครับ ซึ่งแต่ละวัดแต่ละท้องถิ่นก็จะมีการสวดสายประคำในวิธีการที่แตกต่างกันไป นะครับ หลังจากสวดสายประคำเสร็จแล้วนะครับ สมณสภาก็ให้เราสวดบทภาวนาต่อไปนี้นะครับ ในสถานการณ์ที่น่าเศร้าในปัจจุบัน เมื่อทั้งโลกตกเป็นเหยื่อของความทุกข์ทรมานและความตื่นตระหนก เราหันมาพึ่งพระแม่ พระชนนีพระเจ้า และพระมารดาของชาวเรา เราแสวงหาที่หลบภัยภายใต้ความคุ้มครองของท่าน โอพระนางมารีพรหมจารีโปรดทรงทอดพระเนตรอันเมตตาของท่าน มาอย่างพวกเราท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 ปลอบประโลมผู้ที่โศกเศร้าจากการสูญเสียคนที่รัก โปรดอยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่ดูแลคนที่พวกเขารัก ผู้ป่วยติดเชื้อ ผู้ที่ทำงานเพื่อการยุติ ของไข้หวัดโควิด -19 อย่างโดดเดี่ยว ประทานความหวังให้แก่ผู้ที่กังวลเกี่ยวกับอนาคตและสิ่งที่จะตามมาในด้านเศรษฐกิจ และการงาน โอพระชนนีพระเจ้า และมารดาของเราโปรดวิงวอนขอพระเจ้าเพื่อเรา โอพระบิดาผู้ทรงเมตตา เพื่อให้ความทุกข์ยากอันใหญ่หลวงนี้ได้ยุติ ให้โลกมีความหวังและสันติสุข เราวิงวอนพระบุตรของพระองค์ เช่นเดียวกับที่ท่านทรงกระทำที่งานเลี้ยงสมรสณเมืองคานา เพื่อที่ครอบครัวของผู้ป่วยและผู้เคราะห์ร้ายจะได้รับการบรรเทา และหัวใจของพวกเขาจะถูกเติมเต็มด้วยความเชื่อมั่นและไว้ใจ โปรดปกป้องบรรดาบุคลากรทางการแพทย์ อาสาสมัครและผู้ที่เสี่ยงชีวิตเพื่อผู้อื่น โปรดให้พวกเขามีความพยายามและเข้มแข็ง มีน้ำใจและมีสุขภาพที่ดี ข้าแต่พระแม่มารีโปรดบรรเทาผู้ที่ติดเชื้อ โปรดโอบกอดบรรดาบุตรของท่านที่อยู่ในความเศร้าโศก และวิงวอนขอต่อพระเจ้า เพื่อพระองค์จะทรงยื่นพระหัตถ์อันทรงอำนาจและปลดปล่อยพวกเราให้เป็นอิสระ จากการแพร่ระบาดที่น่ากลัว เพื่อที่ชีวิตจะได้กลับมาสู่สภาวะปกติอย่างสงบสุข โอพระแม่ผู้ทรงส่องแสงมายังการเดินทางของเรา เครื่องหมายแห่งความรอดและความหวัง พวกเราไว้วางใจในพระแม่ ข้าแต่พระแม่ผู้เมตตากรุณา พระแม่ผู้โอบอ้อมอารี มารีพรหมจารีผู้มีพระทัยอ่อนโยน อาเมน นี่คือช่วงที่2นะครับพี่น้องครับเกี่ยวกับการสวดสายพระคำ และช่วงที่3นะครับก็คือช่วงของการสิ้นสุดการสวดภาวนาในแต่ละวันในแต่ละที่ นะครับสมณสภาก็เชิญชวนให้บรรดาสัตบุรุษนั้นได้รวมตัวกันในสักการสถานอีกครั้งหนึ่งเพื่อสวดภาวนาอำลาพระนางมารีและร่วมจิตใจสำหรับการสวดภาวนาในสักการสถานของวันต่อไป นะครับ ผู้นำหรือพระสงฆ์ก็อาจจะกล่าวถ้อยคำเหล่านี้ พี่น้องที่รักเราจบวันนี้ด้วยความไว้วางใจที่เรามอบไว้ในพระหัตถ์ของพระนางมารีพรหมจารี ให้เราวิวรณ์ขอพระนางสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของไข้หวัดโควิด -19 และเพื่อวัตถุประสงค์ของพระสันตะปาปาในแต่ละวัน ขอพระนางได้ทรงมอบความไว้ใจนี้ไว้กับองค์พระบุตร ขอพระองค์ทรงสดับฟังและยอมรับคำวอนขอของเรา สุดท้ายนะครับ สมณสภาก็ให้เรานั้นได้สวดบทโปรดระลึกเถิดพร้อมกัน โปรดระลึกเถิดพระแม่มารีพรหมจารีผู้โอบอ้อมอารี แต่ไหนแต่ไรมายังไม่เคยได้ยินเลยว่า ผู้ที่มาพึ่งพาขอความช่วยเหลือและความคุ้มครองจากพระแม่ จะถูกพระแม่ทอดทิ้ง ลูกมั่นใจดังนี้จึงรีบมาเฝ้าพระมารดาพรหมจารีแห่งพรหมจารีทั้งหลาย ลูกเป็นคนบาปมาคร่ำครวญอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระแม่ ข้าแต่พระมารดาแห่งพระวจนาถ โปรดอย่าเมินเฉยต่อวาจาของลูกแต่โปรดฟังและประทานตามที่ลูกวอนขอด้วยเถิดอาเมน พี่น้องครับและนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตามคำเชิญชวนของพระสันตะปาปา แล้วก็สมณสภาว่าด้วยเรื่องการประกาศข่าวดีในยุคใหม่ที่เกี่ยวข้องกับเราคริสตชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนพฤษภาคมนี้ ขอให้เราร่วมใจกันกับพระแม่ ร่วมใจกันกับคริสตชนทั่วทั้งโลก วิงวอนขอต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับการยุติ การระบาดของไข้หวัดโควิด -19 และรวมถึงวัตถุประสงค์ต่างๆของพระสันตะปาปาจะได้สำเร็จไป ขอพระนางมารีพรหมจารีที่เราเคารพรักเทิดทูนได้อยู่เคียงข้างเราและช่วยเราให้ฟันฝ่าภัยอันตรายต่างๆจนกว่าเราจะได้พบสันติสุขความรักและทำให้โลกได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ พระมารดาแห่งฟาติมาช่วยวิงวอนเถิด ขอบคุณครับ